นี่คือการส่งเห็นบ่
อืม
ผลบานที่ส่งเรื่อย
โอ้ อืมข้าวเดียวเนาะ ข้าวเดียวหนึ่งเด้อนี่
เออก็บานเถอะบานเถอะ
ข้าวเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็นี่แล้ว
นี่อะไรที่มันค้างไว้ที่ว่าน มันเกิด
ว่านยางยางเหยียบไปด้วยแถวนี้เนาะ
มันเกิดหมอตามตลอดตลอดก็เห็นมัน
อ๋อ พี่น้อง บ่เป็นแล้วเมื่อกี้นี่ นี่นี่หลักหลักอีหย หลักหลักพี่พี่น้อง
เห็น แต่มันแรงกับเขา
อืม
มันกับเขาที่
แม่นมาตอนบ่ายอีกอะแม่นเสร็จ
เป็นบ้านกับเขา
บ่ได้กินอีกคือเก่า โอ้ยางเขาเป็นยางเหยียบติเอ้ย นี่
นี่ขาเล็กๆมันไปขาตื่นได้ไง
อืม
อยู่เล็กๆสั่นที่ไหนเกิดขึ้นมา นี่สั่นที่อันนี้ ไม่เห็นที่ไหน เล็กๆมันเป็นสั่นๆปวกเป็นสั่นๆเห็นว่าห้างมันเป็นสั่นเป็นสั่นลงไปเอาขึ้นมาตามสั่นมันผลไปหอดไปขึ้นมาเลย
อืม
มาปวกหลุดสั่น เชื่อว่าจะเจอมากนะ
อืมหมกตุ่ม
ไม่เป็นเลย เจอมันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่อง เป็นหลักนะ
มีดอีกอันหนึงเอามาบ่
คือจะมาตัวเดียว
ติ อันนั้นใหญ่ๆนะเลยบ่เอา ขายยาวเนาะเลยเนาะ
มันเลือกขึ้นมา นี่ก็เกิดต่อต่อต่อกันไปถ้าเห็นดอกเดียวต่อไปมันก็ คือคือคือย่างไปทั้งกัน มันไม่เป็นกายเนี่ย
มันออกมาขึ้นเลยเนาะ
เอออันนี้มันออกมาขึ้นบานมาเศร้า มันแรกผู้จมจมออกมา มือนี่บ่ยังมาเศร้าบ่
อืม
มาแรกก็จะบาน
บานเละคือวันวะ
อืมหอดปานนี้กันยามมาเศร้า
แค่นี้แล้วกำลังกินเนาะ
ยามมาเศร้าก็จะจังซี่ล่ะ ขึ้นมาเสีย
อืม
ต่อไปคนบ่เห็นก็จะกลายเป็นเน่าไปเบิดเด้อจูมันเห็นบ่
อืม
เหยียบขึ้นหัวจิกเลยนะคะเอาเหยียบเป็นปีเลย ขาไม่ยากเลย ขาสั่นเป็นปวก
จับโยนปานเห็ด บุดบุด
นี่สิ เชื่อไปสิ อืม นี่จะเกิดไปเลยเกิดมันเกิด เห็นบ่หมู่บ้านเราเห็นเห็นบ่มันเกิดจับกันไปเลยเห็นบ่
อืม
ขามันเลย ขามันเกิดเริ่ม เนี่ย
ข้าวเดียวเนาะบานข้าวเดียวบาน มันจะแบบจูมัน
มันก็ขึ้นมากเลย
อืม
ขายังเลยเลย นี่ผักเลย
กินค่ะ
ผู้ใดใส่ฝันอี
เออ ไปหาป้าหัน กำลังเผลอเผลอพอดี อืมมีดเนี่ยบอกให้เอามีดใหญ่มางัดเลย ล้างบอกกินหักเนาะนั่นไหมเอื้อยหักยาวเดี๋ยวนี้เนาะ
ยาว แต่ว่ายางไปก็เห็น ยางเว้อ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 ไปเฮ็ดเขาแต่ยางกลับขึ้นมาก็เลยเก็บเอาเก็บเอา
พูด ติ
เจ้ายาง
ว่านน่ะ
อ๋อมื้อเช้ายายนั่นยางไปเพิ่นก็ ก็เจ็บอยู่ฟังพี่เห็นบ่
เออ
ไทชานเพิ่นก็ย่างว่าไปเบิ่งคุ้มมันไทชานนั่นมันเคยออก เทิงโน่นปวกนั่น
อืม
เพิ่นก็ย่างไปเพิ่นบ่เห็นเห็ดดอกเพิ่นเบิ่ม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 ไป เพิ่นมายายนั่นเพิ่นเก็บ
ย่างบ่ตั้งใจเนาะ
ย่างเบิ่มเบิ่มเบิ่มกลุ่มปะเบิ่งตาเห็ด
ขาดเบิด เลิกเบิ่งแล้วมันได้หลายปานใด โอ้ยเอามีดนั่นมา
มันเป็นลูกเลิกเนาะดินทรายเนาะคุณเนาะ
เออ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
อยากเกิดแล้วเขาเหยียบหัวมันหลุดออกมา เหยียบทั้งว่านทั้งซ้ำ ตัดหญ้าเว้ย มันสิดำสุดๆตัวเนาะมันน้อยๆเห็นบ่
อืม
ว่านจะเกิดเป็นนอๆดำๆมันว่า
แม่น แม่มีดอก เหยียบมุนนี่ปุ้ยอะ
ไม่เห็นไม่เห็น อ๋อมันเกิดมาเลยจ้า
โอ้ยปวกเลิกแต่ว่า อะ แกนดูตัวนี้
นี่เลย
นี่ได้ปวกเนาะ
เออนั่นล่ะ โอ้มันอยู่ในหันละมันออกมายางเป็นตุ๊กตุ๊กตุ๊กเต็ม เอาเอาอ่อนเอาหยังโผล่ไว้โพ่นนั่นเห็นว่ากอไผ่
เออโอ้ยนี่มันเป็นผ้ากันนี่ตัวนี้นี่นะ ฝนหยุดแล้วบ่
ปากใส่ยางต้องตื่น
โอ้
ไปจุดตกตกถูก
หยุดแล้ว ไว้ อันนี้มันเงาใหม่ตัวนี้เลย
อ้าวเอายาง
เออ เออตีเงายาง นี่ฮะ ดอกน้อยๆนี่ไหมตรงนี้ไหมเอ้ย เออ
ใส่
นี่ แหลม แหลมปรึดอยู่พี่น้อง
ขาวมันเป็นรุ่นอีก
ไป
ที่ขาว
จิตตัวอันนี้หามันมันไปหายแล้ว
มันออกอีกแล้วเด้อขาวบอกมันเลย
ขาวมันหูดีไม่ต้องห่วง
ออกอีกแล้วเห็ดปวก
มันหูมองน้ำ
เออมันเคยไปเก็บมันก็สิฮู้จ้ะ
มันเคยไปเก็บคนออกไปน้ำมัน โอ้ บอกคำเดียว
ขายาวดิ
เออโอ้ยหยุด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 เหงาพี่น้อง
ขายาว ขายาว
โอ้ย โอ้ย นี่มันเป็นพ่นเนาะเอ้ยเนาะ ว้าย
นี่ดีดีดี
เอ้ยว่างแอบแอบไป ให้มันสวยงาม เออว่าง ว้าว ดอกน้อยๆนึงก็หางยาว โอ้ย นั่นแหละ ลุกว่าขึ้น ฟ้าว ฟ้าวน้ำฝน อืม กำลังเกิดอีกตัวนี้เอื้อนี่นี่
เออปล่อยมันเกิดมาอีกอยู่
นี่ไหม
มันจะเกิดมาอีกอยู่ดอก มันเกิด
พี่น้องนี่กำลังกำลังปวกปวกเก็บเห็ดปวกบ่เคยได้หักน้ำมัวติ
ไปเห็นมันดำๆ
อืม
เห็นมันเลย
ดำหลายเลยนี่
ปวกตาบ
ติ
นี่
เห็นบ่
เออปวกดอกแง่งละ
ติ มันคืออยู่น้ำกันหลายซื่อแท้
เนี่ยขานี่ไงอยู่หันหมูเบียดเอ้ย
ติ โอ้โห
มันบ่ลึก ลึกลึกลึก
นี่บ่ เกือบบานแล้วเนาะ
เกิด
ข้าวเดียวเนาะ
เสาดำปีปี
กำลังจะบานเนี่ยกำลังแสบนี่เอ้ยจังสิเนาะ ถ้าได้ดอกซ้ำนี่เลยเนี่ยยางสวยเลยเนี่ย ซ้ำเนี่ยพี่น้อง สวยเลย นี่ได้จอมปลวกมันอยู่นี่เนาะ
เออ
พี่น้อง กำลังสิกลับบ้าน เขาจากภาคอยู่ เว้ย กำลังสิย่างกลับบ้านปาด เกิดตั้งว่านยามแรงบ่นี่ บ่ได้เก็บให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าโทรศัพท์มันถึกน้ำน้ำฝน โทรศัพท์มันถึกน้ำฝนพี่น้อง โอ้ยเบิ่งเสียดายผักดำๆยายเอ้ยเสียดายว่ะ ยายเอ้ย ผักดำๆ